สวัสดีครับชาว BombCrypto นะ EP 34 วันนี้ก็จะพาไปดูตลาด Marketplace นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ราคาสูงขึ้นมาเยอะนะครับ นะแล้วก็ นะถ้าใคร จะตัดสินใจลงทุนยังไงก็ ศึกษาให้ดีนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือแนะนำนะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันนะครับ ครับก็สำหรับเว็บไซต์ของตลาดนะครับก็คือเจ้า market.bombcrypto.io นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ แนะนำเบราว์เซอร์ที่เป็น Firefox หรือว่า Brave นะครับ เพราะว่า ถ้าใครใช้ Google Chrome หรืออะไรเงี้ยมันจะมีบั๊กอยู่นะครับ มันจะ refresh หรือว่าเรากรองดูไม่ได้นะ โอเคนะครับ ก็เข้ามาก็มาแบบนี้นะฮะ นี่นะก็ มาแรกในส่วนของ dashboard นะครับ ก็จะเป็นการสรุปยอดนะครับว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างขายไปเท่าไหร่นะครับ ไปดูทั้งหมดเลยนะ เปิดมาทั้งหมดเนี่ย นะ ตอนนี้มีขายอยู่นะครับ 857 นะครับ ขายไปแล้วฮีโร่เนี่ย 2,544 นะ บ้านก็แบบนี้ครับเนี่ยขายไปแล้ว 185 หลังนะ ตอนนี้มีวางขายอยู่ 185 หลังขายไปแล้ว 1,000 กว่าหลังนะครับ ที่แดชบอร์ดก็จะเป็นข้อมูลประมาณแบบนี้ มูลค่าเท่าไหร่ก็บอกนะฮะทีนี้ดู 24 ชั่วโมงแล้วกันนะตอนนี้ ที่เพิ่ง list ไปครับนะที่เพิ่ง list ก็คือเพิ่งวางขายนะครับ โดยฮีโร่เนี่ยขายได้เฉพาะ Super Legend เท่านั้นนะครับ บ้านก็นี้เพิ่งวางขาย นะฮะ แล้วก็ที่ขายไปแล้วเพิ่งขายไป นะครับ ก็ นะล่าสุดก็แบบนี้นี่ทีนี้มาดูครับ ในส่วนของ Market ก็ตัวนี้นะฮะก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะฟิลเตอร์กรองได้ว่าเราต้องการเลือก skill แบบไหนนะ ซึ่ง ก็อาจจะเป็นตี ช่วยตีกล่องนะครับระเบิดแบบนี้นะครับ skill เทพๆเลยนะก็ อาจจะทะลุกล่องนะครับ ไม่ต้องทะลุ bomb แบบนี้ นะก็ นี่นะฮะตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ นะครับนะถ้าเราบอกเอ๊ะ นี่ราคาแรงไปนะแล้วก็มาสามารถมาเลือกดูได้นะครับ ราคาต่ำสุดนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ 789 นะครับ เมื่อตอนแรกๆเนี่ยจำไม่ผิดมันอยู่ประมาณสัก 700 เองนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ นะโดยเฉพาะนี่ยังไม่มี skill ระเบิดทะลุนะครับนะถ้าตัวที่ระเบิดทะลุนี่ 800 กว่าแล้วนะ เพราะว่า ระเบิดทะลุยังไงก็จำเป็นเนาะ นะครับ มันโดนหลายโดนไกลหลายอันนะฮะนี่ นะก็ นะครับซึ่ง ที่วางขายเนี่ยเขายังสามารถที่จะเล่นได้ด้วยนะครับก็วางขายไว้แล้วก็เล่นได้เพียงแต่ว่าเมื่อมีคนมาซื้อแล้ว นะครับมันจะ rollback กลับไปประมาณ10นาที ผมคิดว่าตรงนี้เป็นเหตุให้ patch นี้มันมี error เรื่อง rollback ด้วยนะเพราะว่า นะครับเวลาถ้าเกิดมีการซื้อขายฮีโร่เนี่ยมันอาจจะ rollback นะครับ คนขายจะ rollback เพราะว่าเวลาขายตั้งขายเนี่ยฮีโร่ยังเอาใช้งานได้นะครับนะ ฮะก็ไปดูบ้านบ้างครับบ้านก็ นะลองดูจากราคาเลยนะครับต่ำสุดแล้วกันนะ วันแรกๆนะครับ วันแรกๆทำไม low price ขึ้นเป็นแบบนี้ นะฮะ วันแรกๆเนี่ยนะครับเคยเห็นอยู่แวบๆนะ620นะครับบ้านเล็กนะตอนนี้อยู่ที่900กว่าแล้วจะถึงพันแล้วนะครับ ก็ถ้าใครซื้อไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆนะก็ยินดีด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้เอามาขายถ้าขายได้นะก็ได้กำไรแล้วนะครับได้ใช้แล้วก็เอามาขายก็ได้กำไรแล้วนะครับ นะ บ้านมินินะครับราคาปกติมัน 2,400 นะวันแรกๆก็เห็นมีขายกัน 2,200 นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะของมีจำกัดนะคนบางทีก็จะซื้อบ้าน นะแล้วก็ไปซื้อฮีโร่ นะครับฮีโร่ก็ขอแค่มี ไม่ต้องมีถังเขียวอะไรก็ได้ใช่ไหมเพราะว่ามีบ้านอยู่แล้วนะครับถังเขียวนิดเดียว แต่ว่าคิดว่า skill ระเบิดทะลุนะครับนะราคาแพงนะตอนแรกก็700กว่าเองนะฮะประมาณแบบนี้ครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ connect wallet แล้วก็มาซื้อได้ นะครับ นะใครมีบ้านจะขายก็ ตอนขายวางขายก็ยังใช้ได้ใช้งานได้อยู่นะครับ นะก็คิดว่าอันนี้เขาก็มาวางขายไว้นะครับถ้าขายได้ก็โอเค นะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเสียค่าแก๊สในการวางนั่นเองนะเพื่อนๆก็ต้องมา connect wallet นะครับ ลอง connect wallet ไม่แน่ใจนะว่า โอเคไม่เป็นไรนะก็ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็สามารถมาดูได้นะเว็บไซต์ตลาดก็แยกกับเว็บไซต์ของ เกมนะครับ นะ ก็แยกกันนะฮะแต่ก็คิดว่าเวลาเกรดบางทีก็อัปเดต patch อาจจะมีการปิดทั้งสองอย่างนะครับเพราะว่ามันก็เชื่อมโยงกันอยู่เนาะ ถึงแม้จะอยู่คนละหน้าแต่มันก็เชื่อมโยงกันนะครับแล้วพบกันครับ